ของจานเพิ่นเนาะมีจานเพิ่นนางส้มนกส้มหนูอยู่โอ
ครับพ่อแม่พี่น้อง้
ย
เบิ่งนกซ้ำมื้อนี้
นกซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
พอกับจานไหมเพิ่นเนาะบัดนี้
ที่เด็ด นกนกใหม่เนาะนกซ้ำ
นกใหม่มีแต่นกซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ลูกหนึ่งพี่น้องเสียงหน่อยแหลม
กุกหนึ่งเสียงหน่อยแหลมเนาะ
กำลังขันนี่
อืมมีขลมบ่นกตัวนี้มีเด้อเนาะ
มีมีครบนี่
มีคูโตเนาะขลมเนาะนกเฮา
ลมตัวนี้ที่เด็ดนี่ ได้ยินทีนึงแล้วว่านี่ดิวว่าสัตว์
เดียว
เลยเอามาซ้ำเมียนนี่
แต่ว่าบ่ทันฮู้เนาะแต่ว่าได้ยินแว่วๆมันขันจักแม่นตัวใดพี่น้องเอ้ยมีดิวตันเนาะ
อืมเลยแยกออกมาเมียนนี่
ดิวตันตัวหนึ่งเนาะ
ว่าเคยส่งทางนี้อีกพี่น้องเลยได้นกซ้ำ
จูนี่ก็สินกซ้ำคือกันพี่น้องเอ้ย
สนใจ อันนี้ สนใจไปดินเด้อพี่น้องเด้อ นกลูกนกอันนี้นกผสมตัวนี้ได้มา
อืม นกดินพี่น้องเอ้ย
อาจารย์เพิ่นให้มาเดี่ยง
อืม
เห็นมันเสื่องก็เลยเดี่ยงเมียนดินพี่น้องไงตัวนี้
เลี้ยงดินเนาะพี่น้องเนาะคู่ดี
แขนไปหน้าดอกหน้าด้าน
คู่ดีขันดีพี่น้องเอ้ย เสียงกลางเนาะ
อืมเสียงกลางพี่น้อง กลางแล้วอยากใหญ่เลยแหละพี่น้องเลย
อยากใหญ่อยากไปใหญ่พุ่นแหละ
เสื่องคน
อืม
เป็นนกซ้ำเมียนพี่น้องเลย
นกซ้ำเนาะ
ซ้ำในสองเดือนสามเดือนเลยพี่น้อง
อืมสามเดือนเด้อเด้ นับเขาหน่อยติ
ครับ
สามเดือนเนาะ อ่า
เกือบสามเดือนนะพี่น้องเอามานี่
ซ้ำฟังเสียงขันเนาะตัวใดขันดีขันเพาะเนาะก็สิคัดออก
มี มีได้ยินเสียงอะพี่น้องเสียงใหญ่
อืม
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่เสียงดีเนาะมีค่ารม
นี่ก็ นกจานสันไว้เนาะตอนนี้เนาะเพิ่นได้มาใหม่นี่
อืม
เพิ่นเอามาฝากซ้ำเมียนนี่ ก็ตั้งได้มามื้อนี้
กำลังได้มาแล้วพี่น้องเนาะเสียงใหญ่หมอนี่
ฝาก อืมได้มาใหม่เพิ่นว่าเสียงใหญ่ที่เด็ดนี่ จานดอนเพิ่นได้มาขอแบ่งเพิ่น
ขอแบ่งนับอันนี้เนาะ
ขอแบ่งน้ำจานดอนเพิ่นมา ส่อง นกเขาใหญ่ ปลาหน่อยครับ
อืม
ฝากติดตามน้ำกันได้ด้วยครับเด้อ
แบ่งปันน้ำเพิ่นมาเลี้ยงเนาะ
อันนี้ก็นกซ้ำคือกันนะพี่น้องเลยนี่ก็ได้
ซ้ำคือกันพี่น้องเอ้ย
สองเดือนสามเดือนเบิดนี่ก็นกจานสันมันคือกันนี่มาฝากซ้ำไปข้างหลังบ้าน นั่งซุ่มกันพี่น้องเลย
อืมตัวนี้ก็
อืม
เสียงกลางพี่น้องเอ้ยเจ้ามดแดงเนาะ
เสียงกลาง
เสียงกลางเจ้ามดแดงเนาะ
พี่น้องเลยฝากติดตามฝาก เบิ่ง มันมีแต่นกซ้ำพี่น้องเลย สนใจก็ติดต่อได้ สีใบแดงเนาะบ่ร่วมส่งเนาะ
อ่า
อาจารย์เนาะ นกซ้ำไว้สามเดือน สามเดือนไว้แล้วพี่ จารย์เลย
มีแต่นกปันน้ำอาจารย์เพิ่นมาเลี้ยงเนาะตัวใด เด็ดเด็ดเนาะแบ่งปันน้ำเพิ่นมาเลี้ยงมาซ้ำไว้เนาะ
น้ำจานจานใหญ่เพิ่นน้ำจานจานใหญ่เพิ่น
พอได้เบิ่งพอได้ฟัง พอได้ฟังเสียงขัน
จาน นกเขาใหญ่ปลาดอยครับ
อืม บรรยากาศตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ แต่จูนี่บ่ทันได้ออกต่อพี่น้องเลย บ่ทันได้ฝึกเนาะนกซ้ำ
นกซ้ำพี่น้องซ้ำไปเบิ่ง ไปให้พี่น้องแบ่งปันนะครับ
อืม
สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ฝากติดตามฝาก
เล
อันนี้นำกันนะพี่น้องเลย
เออ
อาจารย์ทุกคน